โอเคเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เหน่งคุงชาแนลวันนี้ผมมารีวิว Apartelle นะครับที่พักใกล้ๆ Union mall นั่นเอง นะครับผมนี่ ขึ้นมาก็เป็นลิฟต์หรูนะเมื่อกี้นะครับเปิดประตูมาใช้เป็นคล้ายๆ คีย์การ์ดเสียบนะครับแล้วมันก็จะเป็นอันนี้ เขาเรียกว่าเปิดไฟเปิดไฟทั้งหมดโอ้หรูหรานะครับ นี่ฮะเพื่อนๆนะ อ๋อมีกระจกนี่ตามนี้ นะครับอ่างล้างหน้าหรูหรานะครับผม แล้วตรงนี้ นะครับที่นั่งอาบน้ำแล้วก็ว่ากันไปนะครับชักโครกต่างๆนะครับฝักบัวนี่ แม่แต่งตกแต่งได้หรูหรานะครับผ้าขนหนูนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูข้างในกันบ้างดีกว่ามีแก้วน้ำมีแชมพูให้พร้อมใช้งาน นี่ ตู้เย็นครับ แล้วก็มี น้ำให้แก้วน้ำต่างๆนี่ครับ ถือว่าดูดีเลยทีเดียวเนี่ยเข้ามาผมยังตกใจเฮ้ยโอเคเนี่ย นี่คือบริเวณรอบๆนะ คลิปนี้ผมใช้มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายอาจจะมีสั่นบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆนะเพราะว่าเมมเต็มอีกเครื่องนึงนะครับผม ใช้เครื่องนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะก็พอใช้ได้เหมือนกัน นะครับตู้เก็บเสื้อผ้า ตรงนี้หนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็อีกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่านี่มีไฟด้วยนะอ้าว แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเดินทางเข้ามายากนิดนึงนะ ถ้าใครที่แบบ จะมาที่นี่ก็คือต้องเดินสุดซอยหรือว่า เปิดแผนที่แล้วก็ให้แท็กซี่มาส่งจริงๆเมื่อกี้ผมลุยมานะครับค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามันเข้ามาลึกขนาดนี้นะผม เดินเข้ามาลึกพอสมควรนะนี่นะตู้นะ นี่อ่ะมาดูอีก มีทีวีให้หนึ่งเครื่องขนาด น่าจะ32นิ้วดูจากไซส์ นี่ครับกระเป๋าของผม ถัง ทิ้งขยะโต๊ะอะไรสวยงาม นะครับมีม่านมีอะไรต่างๆ ที่นอน สองท่านได้นะครับ มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยไหมมีม่านแต่งสวยงามสีขาว แอร์ครับผม เห็นไหมโคมไฟ ที่นอนเป็นสีขาวหมอนผ้าห่ม รีโมทแล้วก็มีตรงนี้ นะครับที่ผมบอก นี่ อลังการงานสร้างสำหรับตู้เสื้อผ้านะครับผมอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นม่าน เห็นไหมเปิดปิดเปิดปิดดูซิว่าเห็นอะไรมั่ง เรามาดูกันสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ โอเค เป็นไง มีที่ตากผ้าด้วยอ่ะ นะครับ มีระเบียงข้างนอกว่าไว้ทำอะไรไว้ตากผ้า ผมเช่า2 คืนนะ ก็ราคาห้องนะครับประมาณ800กว่าบาทผมจอง2คืนก็ตก 1,700 1,800 ราคาถือว่าใช้ได้ นะครับผม โดยรวมแล้วผมว่าโอเคแหละมีไฟระเบียงตรงนี้นะครับแต่มีกฎที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่า ห้ามทำอะไรที่มันดูแบบ มีข้อห้ามแต่เขามีรถรับส่งเพื่อน ใครจะไปตลาดหรือว่าอะไรก็โทรแจ้งกดศูนย์ลงไปหาโอเปอเรเตอร์นะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ติดใครเขาก็จะไปส่งให้ได้เลยนะครับจะไปยูเนี่ยนมอลล์หรือจะไปตลาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับเขามีรถนะครับ ข้างล่างเป็นไง นี่คือชั้นด้านบนนะครับ ลิฟต์มันหรูดีนะเมื่อกี้เข้ามานี่เป็นลิฟต์แก้วนะครับผม ยูเนี่ยนมอลล์นะจริงๆแล้วอยู่ตรงนู้นอยู่นู่นนะครับผมเดินเข้าซอยมาตุ๊กติ๊ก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  ตอนแรกหาไม่เจอนะครับงงมากเลยตอนแรกนะครับผม ตาแตกเลยทีเดียวนะครับ อ่ะแล้วแถวนี้ก็จะมี อาคารที่แบบสูงมากอยู่ไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมอะไรค่อนข้างสูงนะครับบังอยู่ด้วยนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับที่พักที่นี่ใครจะมาหาน้องๆหรือว่ามาเที่ยวแถวๆยูเนี่ยนมอลล์ก็ที่นี่ฝากไว้ด้วยราคาไม่ค่อยแรง ก็หรูหราดีนะผม ทุกอย่างก็ครบครันนะที่นอนโอเคสวยงามนะผมฝากนะ จะอยู่ในซอยนิดนึงนะไม่ได้อยู่หน้าถนนใหญ่นะเพื่อนแต่มีรถรับส่งฟรีไม่รู้ว่า ต่อครั้งหรืออะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่าโทรลงไปนัดแนะกันแล้วก็เขาจะมีรถไปส่งเรา นะครับอย่างผมจะไปเนี่ยสมมติว่าไปเย็นนี้ผมก็จะโทรลงไปก่อนเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะไป6 โมงผมจะไปยูเนี่ยนมอลล์อะไรเงี้ยเขาก็จะเคลียร์รถให้อะไรประมาณนี้เพราะว่าการเดินทางเข้ามามันค่อนข้างยากเดินหิ้วกระเป๋าก็เหนื่อยแน่นอนนะครับฝากด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อน